สวัสดีตอนเช้าค่ะ พ้อกันเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดโรง พจห. โคราชค่ะ มาเบิ่งคนหลายคัก คนมาหลายย้อนว่าทางเพจของลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาเนาะ เพิ่นเปิดให้จองเหรียญหลวงปู่ศิลา จองเหรียญรอบนี้จะเปิดให้จอง 600 เหรียญ แต่ว่าเบิ่งคนกับจำนวนที่เปิดให้จองนี่ คือสิบ่พอกันดอก เพราะว่าคนมาเกือบ 3,000 คนแล้วเบิ่ง ต่อแถวตั้งแต่ทางในจนว่าไปฮอดถนน จักว่าหางแถวอยู่ไสบุ พู้นน่ะ ยังพากันแล่นมาอยู่ แล่นมาต่อแถวต่อคิว ผู้ใดได้คิวต้นๆ ก็สิได้อยู่นั่นน่ะ เบิ่งคนพู้นน่ะ มาเบิ่งคนซอยกันพี่น้องเอ้ย มาจากต่างจังหวัดก็มี เทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อย พากันมาหมด เพราะว่าเพิ่นสิเปิดให้จองหลวงปู่ศิลาเนาะ ผู้ใดก็อยากได้ ผู้ใดก็มาด้วยความศรัทธา ความเลื่อมใสศรัทธาของพวกเฮาชาวพุทธเนาะ หลวงปู่ศิลา เกจิจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสาน มีโอกาสก็อยากไปกราบเพิ่นจักเทื่อหนึ่งอยู่ดอกในชีวิตนี้ บ่รู้ว่าสิได้ไปบ่ เบิ่งยังพากันแล่นมาอยู่ อันนี้พากันมาตั้งแต่ตี 5 พู้นเด้อ มาจองนี่ ได้คิวที่ 103 พะนะ ขั้นตอนการจองเนาะ เพิ่นก็สิ อันดับแรกเพิ่นสิให้คิว ให้คิวลำดับที่จอง ก็จะออกมาเป็นแผ่นกระดาษ มี QR code สำหรับสแกนจ่ายเงิน จ่ายเงินค่าจองเหรียญ จ่ายเงินจองเหรียญหรือว่าร่วมทำบุญกับหลวงปู่นั่นล่ะค่ะ เหรียญหลวงปู่ทั้งหมดก็จะมีเก้ารายการเนาะค่ะ ก็จะมีรายการที่ 1 เนื้อทองคำ ทองคำเม็ดแดง เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยา ลำดับที่ 4 ก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ ลำดับที่ 5 นวหน้ากากทองคำ แล้วก็ลำดับที่ 6 เนื้อเงินลงยาแดง ลำดับที่ 7 ก็จะเป็นเนื้อเงินสวิต ลำดับที่ 8 นวโบราณ แล้วก็ลำดับที่ 9 เนื้อทองแดงเนาะค่ะ ราคาบูชา ราคาสร้างก็จะบ่คือกันเด้อค่ะ ราคาสร้างลำดับที่ 1 ก็จะอยู่ที่ 99 ลำดับที่ 2 ก็ 2,999 ลำดับที่ 3 1,999 แต่ว่าการบูชาก็จะแตกต่างกันไปเนาะค่ะ อย่างลำดับที่ 6 นี่ก็พอประมาณเนื้อเงินลงยาทองแดง ค่าบูชาจะอยู่ที่ 3,499 สั่งจองไปแล้วจำนวน 115 รายการค่ะ ซึ่งการทำรายการจองแล้วนี่บ่แม่นว่าสิได้เหรียญมาเลยเดะค่ะ ต้องรอปลุกเสก เพิ่นจะมีการปลุกเสกวันที่ 18 ตุลาคม ไม่ใช่ 18 สิงหานี่ล่ะ 18 สิงหา แล้วก็ภายในสิ้นเดือนสิงหานี่ก็จะมีการส่งเหรียญมาให้ตามที่อยู่ที่เราแจ้งไว้เนาะค่ะ เพราะว่าพอเราโอนเงินเป็นค่าจองเหรียญ ก็บ่แม่นว่าเราจะได้เหรียญตามที่เราเลือกได้เดะ เพิ่นก็สิมีการสุ่มให้ว่าเราจะได้เหรียญ คือเหรียญแบบรายการที่มีนั่นบ่รู้ว่าจะได้เหรียญใด ก็คือทางเขาจัดให้ก็คือตามนั้นเลยอะค่ะ ก็สิให้ฟังระเบียบการจองเนาะค่ะ ลองฟังเบิ่ง
นะคะ หรือ พ.ศ. 2009 นะคะ เด็กตัวเล็กๆนะคะ เด็กตัวเล็กๆที่เขาไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินเองได้นะคะ อันนี้เราไม่นับเป็นหนึ่งคิวนะ เราไม่นับเป็นหนึ่งคิวนะคะ ทีนี้ในการจองในการจ่ายเงินนะคะหนึ่งคนต้องให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยต่อหนึ่งบัตรคิวนะคะ เราจะไม่บอกว่าเดี๋ยวให้คุณแม่มาโอนให้ เดี๋ยวให้คุณพ่อมาโอนให้อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะหนึ่งคนก็คือให้เสร็จสิ้นต่อการจองเลยนะคะ แล้วพี่ท่านใดที่ได้บัตรคิวไปแล้วนะคะ อันนี้เราไม่อนุญาตให้ขายบัตรคิว แต่ถ้าพี่จองเสร็จแล้วพี่จะไปขายยอด แล้วแต่ตกลงกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ แต่ระวังระวังโจรนะคะ ระวังโจรเนาะ แต่ถ้าบัตรคิวเราไม่อนุญาตให้ขายสมมุติพี่ขายบัตรคิวไป 20,000 นะคะ ขายบัตรคิวไป 20,000 นะคะ คนที่ได้รับบัตรคิวนั้นไปแล้วนะคะ มาสุ่มเหรียญ มาสุ่มเหรียญได้เหรียญละ 99 บาทอย่างนี้นะคะ ซื้อคิวมา 20,000 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของพี่ก็จะเป็น 20,099 และค่าส่งอีก 100 บาทนะคะ มันก็ไม่คุ้มกันที่อาจจะเกิดการไม่พอใจขึ้นมา ก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังทยอยแจกบัตรคิวให้พี่ๆที่เข้ามารอนะคะ ตามกติกาที่ผู้สร้างทัพทิมวราได้ประกาศเอาไว้นะคะ เราเริ่มแจกบัตรคิวตั้งแต่ตอน 6 โมงเช้านะคะ และเปิดบิลแรกที่ 9 โมงนะคะ เปิดบิลแรกที่ 9 โมงนะคะ แต่ถ้าบัตรคิวหมดก่อนก็คือหมดเลย เราสามารถเริ่มก่อน 9 โมงได้นะคะ เราสามารถเริ่มก่อน 9 โมงได้เริ่มนั่งกัน นั่งรอได้ค่ะพี่นั่งรอได้นะคะนั่งรอได้
สำหรับคนที่ได้รับบัตรคิวแล้วนะครับ จะนั่งตรงไหนผมไม่ได้ว่านะครับ ไม่ต้องต่อแถวก็ได้เพราะสุดท้ายแล้ว ผมก็เรียกตามคิวเหมือนเดิมครับ ถ้าท่านได้บัตรคิวแล้วท่านไม่ต้องมายืนออก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวผมก็จะประกาศเรียกคิวนะครับพอประกาศเรียกคิวแล้วท่านค่อยมานะครับ แต่ท่านอย่าไปไกลกว่าเสียงที่จะประกาศนะครับ ตอนนี้ท่านมีหมายเลขคิวของท่านแล้ว
ขั้นตอนการให้บัตรคิวค่ะ คิวสำหรับไปเปิดบิลจองเหรียญค่ะ
ห้องน้ำฝั่งนู้นเลยค่ะพี่ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้น
สำหรับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่หลัง ตีน้อยนะครับ อยู่ด้านหลังเลยนะครับ ใครที่รับบัตรคิวแล้วจะไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ได้ว่ากันนะครับ ใครจะไปเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดบิลแรกง่าย เพราะว่าตอนนี้คิวก็ ยังแจกไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ
คนก็ยังหลายค่ะ เห็นว่ามาจากสุราษฎร์ก็มีค่ะ
ด้วยนะคะที่เข้ามาช่วยดูแลนะคะเรื่องการจัดระเบียบคิวนะคะ
คนที่มีสายรัดสีเหลืองอยู่แขนน่ะแปลว่าเพิ่นได้รับบัตรคิวแล้ว ได้คิวแล้วรออย่างเดียวก็คือรอเปิดบิล
พร้อมนะคะ
เพื่อจองเหรียญต่อไปค่ะ
เรา แล้วนะคะ ทองแดงได้หนึ่งนะคะทองแดงหนึ่งนะคะ
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศรอบๆ
ได้เนื้อทองแดงนะคะคนแรกได้เนื้อทองแดงนะคะทีนี้
ผู้ใดที่ได้บัตรคิวแล้วเนาะ เพิ่นก็สิมานั่งรอแบบสบายใจเลยบ่ต้องไปยืนให้ขาแข็งต่อไป
คุณพี่ ด้านนี้ค่ะ
สบายใจละได้ชัวร์ๆละบัดทีนี้
เอาพี่มาจากที่ไหนคะเนี่ย ฮะ ราชบุรี จริงเหรอ คนโคราชไม่ได้นะคะคิวแรกนะคะคนราชบุรีได้แล้วนะคะอ่ะทีนี้พี่เชิญค่ะทางนี้ค่ะ
โอ้
พี่มาได้ยังไงก็ราชบุรี
มาคนราชบุรีก็มา
เชิญนั่งค่ะทีนี้ Facebook พี่ท่านไหนที่ได้บัตรคิวแล้วนะคะส่งหมายเลขบัตรนะคะส่งหมายเลขบัตร อย่าเพิ่งทักเพจ เพจชื่อ อะไรคะ
รายการที่ 8 นวโบราณ รายการที่ 5 นวหน้ากากทองคำ
พู้นล่ะ คนหลายคัก ยังต่อแถวกันอยู่เลย สิได้คิวบ่น้อนี่เนาะ ฝนก็ตก ต่อแถวยาวเหยียดจากข้างในจนมาถึงข้างนอก พู้นล่ะ ฝนตกก็บ่หวั่นเลย สู้ๆ พู้นน่ะ คุณยายก็มา คุณยายสองยายกับหลานน้อย ถือไม้สักกะเทาผู้ละอัน คนหลายคัก คนหลายคัก พู้นน่ะ ผู้ใดสิมาก็ขอให้เตรียมร่างกายให้พร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าต้องยืนนานๆ แล้วก็คนก็หลาย คันผู้ใดมีโรคประจำตัวก็บ่ควรมาค่ะ อย่างเด็กน้อยกับคนเฒ่าก็บ่เป็นตามาค่ะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ